อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ขอสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็สิพามา เข้าครัว ทำเมนูอาหารอีกครับ ก็จะเป็น เมนูแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้หนุ่มเมืองชลสิพามาเฮ็ดหยังครับ มื้อนี้พอดีหนุ่มเมืองชลได้ขี้เหล็กมาครับ แม่ฝากมาแตะบ้านนะครับ ขี้เหล็ก เนาะผมจะมาแกงใส่ หนังงัวหนังควายนะครับ หนังเค็มนะครับเนาะหนังเค็ม ครับ ก็ต้มซอยมาเรียบร้อยแล้วครับ เนาะหนังเผา เห็นบ่ครับ โอ้บ่เห็นหงบันไดเนาะครับเนาะ <laughs> เอา ก็จะมีหยังแหน่ครับ อ่า วัตถุดิบเฮาก็สิมีข้าวเบื่อครับข้าวเบื่อข้าวสารมาเฮานั่นนะครับข้าวเบื่อ ครับก็จะมี ต้นหอมผักชีลาวครับ ผักชีลาวใบแมงลักครับ ใบแมงลัก ครับต้นหอมส่วนผมก็แยกไว้เนาะครับเนาะเอาไปใส่คนละเทื่อ ตะไคร้พริกครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ มาตำพริก แล้วก็ตำข้าวเบื่อใส่ ใส่หม้อซะก่อนเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดทีละอย่างครับ ครับ ก่อนอื่นเราตำข้าวเบื่อก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ ข้าวเบื่อก็สิใส่เบิดนี่ล่ะมันจังสิอัวตัวดีเนาะครับเนาะ ข้าวเบื่อนี่ก็สิเป็นเลือกเป็นข้าวข้าวสาร มานี่นะครับบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อแบบ กี้เนาะครับเนาะบางบาง บางบ้านเพิ่นก็จะเอาข้าวเบื่อแบบ กี้กี้ข้าวสุกคือกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตำข้าวเบื่อก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเคแล้วครับ เบื่อเฮาก็ได้โอเคแล้วครับ คุณผู้ชมเลือกเป็น ข้าวเบื่อข้าวสารมาเนาะครับเนาะมันก็จะเป็นขาวๆแนวงาม ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เบิดนี่มันจังสิอัวตัวดีครับ ใส่มัน ข้นเป็นอัวตัวนะครับ อ่ะผมก็จะมา ตำพริกครับ ตำพริกต่อเนาะครับเนาะ ครับใส่กระเทียมน้ำครับสัก สามแยงเลยครับ พริกเข้าครับ จะตำจักหน่อยครับตำจักหยาบๆเนาะครับเนาะไม่ต้องตำละเอียด ตำแค่หยาบๆก็พอครับ โอ้ ต่อตาได้เนี่ย นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำหยาบๆ ครับเราก็จะมาใส่ น้ำปลาร้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ น้ำปลาร้านี่ก็น้องผู้ชนก็จะใส่จัก ประมาณ ทัพพีครึ่งครับ ใส่ทัพพีครึ่ง ใส่หลายครับมันจะเหม็น ใส่พอหอมเนาะครับเนาะ นี่เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปครับ ใส่แป้งนัวลงไปครับ แป้งนัว ใส่หลายแน่อยู่ครับ ส่วนใส่หลายเลยครับ อันนี้ก็หนังครับใส่ลงไปด้วยครับ ครับ ขี้เหล็กอ่อนๆครับขี้เหล็กมาจากบ้านครับ คนให้กระเบือแตกก่อนครับโอ้ยลืม กระเบือบ่แตกมันจะเป็นก้อน เอา เอาไปขางไฟกันเลยครับ อ่ะครับเอามาขางไฟกันพี่น้อง เดี๋ยวผมผ่อนพัดลมลงก่อน ครับเอา ขางไฟให้รอหม้อเดือดจักหน่อยเนาะครับเนาะ รอให้หม้อมันเดือดก่อนฮะจัง ค่อยมาคนกันครับ เราต้องคนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้กระเบื้อมันแตกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกระเบื้อมันจะเป็นก้อน ยิ่งกระเบื้อพอได้สุกนี่ยิ่งเหนียวนะครับ พอมันสุกมามันจะเหนียวครับ กระเบื้อนี่จะเหนียว ครับ ผักจะข้าวก่อนครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำลงไปจักหน่อยก่อนครับ คือน้ำน้ำโคกเขานี่นะ ครับ ครับ เดี๋ยวรอให้กระเบื้อสุกก่อนครับแล้วเราจะมาซิมเบิ่งอีกทีเนาะครับเนาะ รอกระเบื้อสุกก่อนแป๊บหนึ่ง ไฟเฮาก็บ่ต้องค้างไฟแห้งนะครับเฮา ผ่อนๆลงไฟกลางครับ เดี๋ยวไหม้ขอบหม้อก่อนครับ อย่ามันติดหม้อครับต้องคนไปเรื่อยๆนะครับ มันติดหม้อ หัวเฮาแกงใส่กระเบือมันติดหม้อไว้ครับพี่น้อง ขี้เหล็กเฮาก็บ่ได้ตำหยาครับมันละเอียดเองมัน เดี๋ยวให้กระเบือสุกก่อนเฮาจังมาเอาผักใส่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ รอก่อนแป๊บหนึ่ง ครับเอามาคนบางอีกครับ
ต้องล้างทั้งหมด
โอ้ติดหม้อเลยครับปล่อยไปแป๊บเดียว ผมปล่อยไปแป๊บเดียวนึง
ได้เหรียญอะไร
มาปิดติดหม้อเลย
ได้เหรียญเงินแล้ววิ่งอ่ะ
เดินไปกินน้ำแป๊บเดียวนึงครับกลับออกมา
หลงก็ยังได้ที่
กลับออกมาก็เลยพอดีเลย
ฮะ เหรอสิ พูดให้ฟังหน่อย
ผมเดินไป
หลงก็ยังได้ที่หนึ่ง
อ๋อคนไปเรื่อยนะครับ เพื่อที่บ่ให้มันติดหม้อเนาะข้าวเบื่อมันจะเริ่มสุกเด้ เพราะว่าข้าวเบื่อ
มาขายให้กูหน่อยให้บอกนะ
ผมลืมเอาละลายน้ำก่อนมาหั่นข้าวเบื่อก็ได้โอ้ลืมข้าว มันจะเป็นก้อนครับ เปล่าแห้งครับพี่น้องหิวเขา เอา รออีกจะข้าวครับ
ไปอาบน้ำก่อน มัน จะได้ทำความสะอาดทั้งตัวแล้วก็ทายาเหลือง
ครับ พอดี มันเริ่มห่อนเดี๋ยวเราเอาต้นหอม ควายหัวมันใส่เนาะครับเนาะเอาหัวมันใส่ก่อน เพราะหัวมันน่านสุก ใบส่วนใบก็ใส่ทีหลังครับ หัวตัวครับน้ำบ่ได้ ผมมักหัวตัวผมมักแกงน้ำครับแกงหัวตัวจักหน่อย เอาชิมมึงก่อนนะ เป็นจังไดวะ อาจจะได้เติมน้ำอยู่ครับ มันแข็งแห้งครับเขาเบื่อได้ ใส่ได้เลยครับ ไป เติมน้ำอยู่ครับจักหน่อยครับ น้ำก่อนครับมันแข็งแห้งโพดครับ <laughs> ว่าสีหัวตัวมันหัวตัวโพด มันแข็งแห้งโพดเนาะครับเนาะ สมมติมีน้ำสด <laughs> อ่ะ รออีกจะข่าวก่อนครับให้เพิ่นฟดก่อน เพิ่นฟดจักหน่อยก่อนจึงใส่ผักเนาะครับเนาะ ครับโอ้ ไปล้างโคกกลับมา ติดหม้อเลยครับ พอดีล้างโคกกลับมาครับติดหม้อเลย เต็มที่เดี๋ยวเอาผักใส่ครับ ซี่ต้นหอมครับ ซี่ดาว เดี๋ยวเราคนจะหน่อยก่อนครับ คนเราสิบ่ได้เอาไว้เฮิงนะครับ ผักยุบเอาได้บาด เมื่อผักยุบนี่คือสุกเลยนะครับ กระเบื้อก็เริ่มสุกกันได้ครับ โอเคครับ ยกเรียบร้อยผักก็ได้ ครับ เดี๋ยวผม ขอเช็คมันดีก่อนครับ นัวบ่ นัวจะได้เอาเลยครับ อยากนัวอ่อนอยู่ครับ อ่อนจะหน่อยอยู่ครับพี่น้อง ผมบ่อยากกินแก่นะ ผมกินนัวแก่อยู่ครับ มันขมมันขมมันก็บ่ค่อยอยากนัวง่ายปานใด เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง สุดท้ายแมงดา แมงดา ซื้อมากำหนึ่งเนื้อใบกะพ่อกระเทือน ใส่เบิร์ดครับ ซื้อมาจากตลาดมา บ่ค่อยหอมกับใบใหญ่อยู่บ่ค่อยหอมคือ แมงดาบานเฮาดอก แมงดาบานเฮานะหอมดีครับ เอาผมขออนุญาตปิดฝาไปจังหน่อยครับ ปิดฝาปิด แก๊สได้บาน ฝามันหยบเนาะครับเนาะ สุกครับ พร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยว เดี๋ยวยังเสิร์ฟแป๊บหนึ่งครับ ครับ ปล่อยไว้สักพักเลยครับก็เฮาก็มาตักกันครับบาน เสิร์ฟกันเลยครับพี่น้อง มามา อือ โปรดได้ครับโปรด เรียกปั่นหนึ่งได้หมอบักหนึ่ง <laughs> หมอหนึ่งบักใหญ่เลยครับขี้เหล็กปั่นหนึ่ง มักอัวตัวแนวนี่ครับ ลุงชนมัก อัวตัวบ่บ่ได้มักน้ำลอยเนาะครับเนาะ ผักขี้เหล็กอ่อนดีครับโอ้ยแม่เพิ่นฝากมาให้แต่บ้านครับมาแต่อุบลเฮาพุ่นน่ะ เพิ่นฝากมา ผักขี้เหล็กตลาดนั้นมีแต่ใบกับสากอยู่ครับบ่อ่อนนะครับ นี่อ่อนอ่อนดีครับ อ่ะไปพี่น้อง กินกันครับ ครับ เรียบร้อยครับ เข้ากระบวนการเสิร์ฟได้ครับแกงขี้เหล็ก สูตรบ้านๆครับแบบสูตรบ้านๆเนาะครับสูตรหนุ่มเมืองชล มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ แกงขี้เหล็ก ใส่หนังวัวหนังหนังเค็มเนาะครับหนังงัวหนังควายนะครับ มีสองอย่างสองหนัง ครับ สำหรับมื้อนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาติดตามครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์นะครับเด้อ ขอบคุณที่ทุกกำลังใจเลยครับเด้อสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อครับเด้อหิวข้าวแห้งเด้อ กินข้าวง่ายโดครับมื้อนี้ หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ครับเมนูแกงขี้เหล็ก